สวัสดีครับ ทีนี้มาดู วิธีการใช้ตัว Animation สาม ดี eBook นะครับ ผมได้ทำไว้ใน สอง รูปแบบนะครับ เเป็นรูปแบบของเป็นโปรแกรมเป็นแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งสามารถเปิดใช้ได้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ ซึ่งผมแนะนำเป็นรูปแบบนี้นะครับ เพราะว่าจะมีฟังก์ชันและความสวยงามที่ครบครันนะครับ แต่ไฟล์ก็ยังใหญ่อยู่ดีนะครับ เนี่ยซึ่งซึ่งผมยังไม่ไม่สามารถที่จะใส่ในรูปแบบของวิดีโอหรือภาพยนตร์หรือหรือหรือภาคภาคเป็นไฟล์เสียงลงไปในในหนังสือได้ เพราะไฟล์จะโตมาก อันนี้คือรูปแบบที่หนึ่งเป็นเป็นรูปแบบโปรแกรมนะครับ นะรูปแบบที่สองเป็นรูปแบบที่เป็น เอช ที เอ็ม แอล ก็คือเป็นรูปแบบของดู ดูดูผ่านเบราว์เซอร์นะครับ ตัวใดก็ได้นะครับ ซึ่งรูปแบบ เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยเป็นรูปแบบที่สามารถเปิดดูได้ใน โทรศัพท์มือถือ แล้วก็พวกแท็บเล็ตทั่วๆไปได้ด้วยนะครับนะจะอยู่ในรูปแบบของ เอช ที เอ็ม แอล เพราะฉะนั้นผมทำให้ให้ในสองรูปแบบ แล้วในในแต่ละรูปแบบก็มี หน้าตาในการ เลือกใช้งานอยู่สอง ในรูปแบบของ เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยผมสร้างสร้าง สร้างหน้าตาในการใช้งานอยู่สอง สอง สอง สองแบบให้เลือกใช้ ส่วนรูปแบบโปรแกรมนี้ผมสร้างให้เป็นสามรูปแบบให้ท่านเลือกใช้ตามความเหมาะสมเลยนะครับ ทีนี้ใน มาดูแต่ละส่วนครับ เมื่อท่านดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามลิงก์ที่ผมให้ ท่านก็เข้าไปเลยดับเบิลคลิก อย่างเช่นในกรณีของรูปแบบโปรแกรมเนี่ยดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ อย่างรูปแบบแรกเนี่ย พอดับเบิลคลิกเข้าไปเนี่ยเนื่องจากว่าไฟล์โปรแกรมมันอาจจะโตท่านต้องรอเวลานิดนึงนะครับ นะพอไปเข้าไปปุ๊บเนี่ย จะมีให้ป้อน password ป้อน password ผมก็แจ้งแจ้งไว้เรียบร้อยแล้วท่านก็ป้อนนะป้อน password นะ จะให้ป้อนกี่ครั้งก็แล้วแต่นะครับ ก็ป้อนนะฮะ อันนี้เป็นรูปแบบแรกนะครับ นะเข้ามาปุ๊บจะเป็นอย่างนี้ ผมยังผมไม่สามารถที่ใส่เสียงใส่ภาพยนตร์หรือใส่ วิดีโอต่างๆได้เพราะว่าไฟล์จะโตมากนะครับ ในการเข้ามาดูเนี่ยเป็น Animation สาม ดี eBook นะ คลิกคลิกคลิกปุ่มเมาส์ซ้ายค้างไว้แล้วลากมาได้นะครับ เปิดไปได้ นะคลิกปุ่มเมาส์ซ้าย นะหรือกดเดินหน้านะ เนี่ยเดินหน้า ถอยหลังก็ได้นะครับ นะ ทีนี้หรือหรือเราเราสามารถมาดูที่ สารบัญได้นะครับนะอยากไปที่บทไหนนะ บทไหนก็คลิกเขาจะไปที่บทนั้นนะครับนะ สารบัญเนี่ย นี่นี่สารบัญเนี่ยถ้าเราไม่ใช้เราก็เก็บย้อนกลับไปแค่นั้นเองนะหรือหรือเราอยากดูเป็นภาพเอ่อเป็นภาพ thumbnail ก็ได้เห็นไหมครับ หมุนเมาส์กลางเลื่อนไปเปิดเจอรูปที่ต้องการก็คลิกคลิกปุ่มมาซ้ายนะครับ แล้วก็คลิกปิดไป นะครับ ส่วนในนี้นะผมให้สามารถให้ปริ้นได้นะครับผมให้ปริ้นได้เฉพาะบทที่หนึ่งร้อยสามสิบกว่าหน้าเพราะเป็นเป็นเงื่อนไขเอ่อเป็นความรู้ที่สำคัญนะครับให้ปริ้นได้นะครับนะส่วน รายละเอียดต่างๆที่มีอย่างเช่นท่านต้องการทำให้เต็มหน้าจอนะคลิกหน้าจอ นี่นะต้องการลดลงมานะหรือต้องการดู คำอธิบายว่าคืออะไรในแต่ละส่วนมีคำแนะนำอยู่นะครับท่านไปดูได้นะครับหรือท่านต้องการไปที่ Facebook ของผมนะหรือรายละเอียดของโปรแกรมนะเบอร์ติดต่อผมอย่างนี้ก็ได้ นะ นะ เสียงเวลาเราเลื่อนไปอยากให้มีหรือไม่ให้มีก็ปิดได้หรือต้องการให้ให้เขาเปิดไปดูอัตโนมัติก็ได้ครับทีนี้ สำหรับบางท่านนะครับเวลาใช้งานไปปุ๊บเนี่ย เห็นเห็นตรงนี้ไหมครับ เวลาใช้งานไปปุ๊บเนี่ยเราสามารถทำหนังสือคือจดบันทึกย่อบันทึกคลิกปุ่มมาซ้ายหนึ่งครั้งเห็นไหมครับเนี่ยมันจะได้ให้ให้เราใส่เป็นคำพูดอะไรก็ได้นะครับนะเป็นคำพูดอะไรก็ได้เป็นโน้ตมันเราอ่านหนังสือมันแล้วโน้ตนะเราใส่ไป นะ ใส่ไปนะเวลาเราจะเราต้องการดูเนี่ยเอาเมาส์ชี้ข้างต่อไปนะครับเขาจะขึ้นมานะ นะหรือเราต้องการเขียน นะแล้วก็ เลือกสีนะต้องการเขียน เขียนเหมือนหนังสือทั่วไปเขียนโน้ตได้นะครับนะหรือเราต้องการใส่รูปใส่อะไรก็ได้นะครับเสร็จแล้วเราก็เซฟไปแค่นั้นเองแต่ถ้าเราไม่ไม่ต้องการเขียนไม่ต้องการโน้ตไม่ต้องการขีดอะไรเราอ่านหนังสือเป๊ะเลยครับนะถ้าเราไม่ต้องการเราก็ลบทิ้งนะใช้ลบแต่ถ้าเราต้องการให้มีเขียนมีโน้ตมีอะไรไว้ในหนังสือเราก็ต้องสั่งเซฟแค่นั้นเองครับ อันนี้สมมติว่าผมไม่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 ใช่ผมออกไปนะเนี่ยเนี่ยมันเหมือนหนังสือเป๊ะเลยนะทีนี้ สำหรับบางท่านนะครับ อยากใช้ฟังก์ชันอื่นๆก็เข้าไปดูที่นี่นะมันมีนะฟังก์ชันพวกซูมพวกอะไรต่างๆหรือพวกการต้องการดูแบบ แบบไหนแบบเป็นสไลด์หรือว่าแบบเป็นเป็นพลิกเป็นหน้านะครับเพราะฉะนั้นสามารถใช้ได้ทั่วไปต้องการไปที่หน้าที่เท่าไหร่นะครับพิมพ์ไปเลยนะ พิมพ์หน้าเสร็จแล้วกด enter เนี่ย ก็จะไปยังหน้าที่เราต้องการนะครับหรือเราต้องการค้น นะต้องการ search นะต้องการ search รายละเอียดต่างๆนะครับ เนี่ยเราก็มา search ดูได้ นะอย่างเช่นการออกแบบอย่างเช่น อย่างเช่นเราใช้คำว่าดีไซน์ เนี่ย เอ่อ เนี่ย พอพอเรา พิมพ์เสร็จแล้วเราก็กด enter ก็ได้ นะเห็นไหมครับคำว่าดีไซน์อยู่หน้าไหนบ้างที่ไหนบ้างเขาจะขึ้นมาเราเราก็แค่คลิกปุ๊บเขาจะวิ่งไปหน้านั้นเราจะมีตัวไฮไลท์ให้ให้เราเห็นนะครับอย่างอย่างนี้ก็ได้นะครับอย่างนี้ก็ได้นะครับนะอันนี้คือวิธีการใช้งานนะใช้งานไม่ยุ่งยากนะครับไม่ยุ่งยากนะเอ่อ หรือว่าท่านใช้งานไปนะคลิกปุ่มเมาส์ซ้ายค้างไว้แล้วลากไปนะอย่างนี้ก็ได้นะ ถ้าต้องการดูดูรายละเอียดลึกๆก็สามารถซูม double click เข้าไปนะครับ เห็นไหม double click ไปแล้วเรากดกดปุ่มเมาส์ซ้ายค้างไว้นะเขาก็จะลากไปนะนี่นี่คือซูมเนี่ย นี่เราซูมดูได้นะดูซูมดูได้ ถ้าเราไม่ต้องการดูก็ double click อีกครั้งนึงก็จะกลับไปที่เดิมแค่นั้นเองครับกลับไปที่เดิม นะอย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือ รูปแบบหนึ่งทีนี้ อันนี้รูปแบบโปรแกรมนะที่นี่ผมทำอีกให้ให้ท่าน เลือกใช้ สองสาม สองสาม format นะนี่ก็ใส่ password ไปนะครับ นี่ password จะมีกี่ครั้งก็แล้วแต่ก็ใส่ไปนะครับ นี่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับอีกอีกรูปแบบหนึ่ง นะคลิกปุ่มซ้ายค้างไว้นะคลิกปุ่มซ้ายเลิกไปนะครับคลิกไหนก็ได้นะครับนะหรือคลิกเดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังหรือป้อนเลขหน้าก็ได้ครับส่วนพวกเรานี้เป็นฟังก์ชันทั้งหมดนะอย่างเช่นให้เต็มหน้าอย่างนี้ก็ได้นะให้ย้อนกลับมาที่เดิมนะ อธิบายความหมายคืออะไรบ้างนะครับ นะ นะ เอ่อ เกี่ยวกับนะ แล้วสั่งพิมพ์ผมให้พิมพ์ได้ได้ได้หนึ่งหมดนะครับมีเสียงหรือไม่ให้มีเสียงก็ได้หรือให้ให้เขาเปิดโดยอัตโนมัติก็ได้นะ ส่วนเราต้องการเพิ่มโน้ตเพิ่มเพิ่มการขีดการอะไรการเขียนหรือในขณะที่เราต้องการใช้เพื่อการเรียนการสอนก็สามารถใช้ได้นะนะ เหมือนเราเหมือนเราอ่านหนังสือจริงเราเราเขียนเราโน้ตเราขีดเราไฮไลท์เราเพิ่มเราวาดรูป เราดูกันเดะเลยครับนะฮะเมื่อทำเสร็จแล้วก็ save แค่นั้นเองนะฮะ ถ้าไม่ต้องการ save ก็ออกไปนะครับ ถ้าต้องการ ดูที่สารบัญเราเปิดไปก็คลิกที่ content นะนะฮะเนี่ย แล้วคลิกคลิกหนึ่งครั้งเขาจะไป เวลาเราไม่ใช้เราก็แค่ปิดแค่นั้นเองนะครับหรือเราต้องการดูผ่านเป็นรูปนะรูป thumbnail เนี่ย หมุนเมาส์กลางนะหมุนเมาส์กลางเลื่อนไปเรื่อยๆนะ ไปเจอตรงไหนแล้วก็ที่ที่ต้องการจะคลิกปุ่มเมาส์ซ้ายหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็คลิกปิด นะต้องการขยายใหญ่ขึ้นมากนี้ก็ double click นะครับลากปุ่มเมาส์ซ้ายค้างไว้ ขยับไปขยับมานะครับต้องการกลับไปที่เดิมก็ double click แค่นั้นเองนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นการใช้งานก็เช็คเช่นเดียวกันครับนะฮะไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ นะ อีกอีกรูปแบบหนึ่ง double click เข้าไป นะ ก็ป้อน password ป้อนอะไรเช่นเดียวกันนะครับ เอ่อ เนี่ย เนี่ยนี่ก็อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ นะก็เช่นเดียวกันนะท่านจะใช้ตรงไหนนะ จะขยายจะอะไรนะฮะเนี่ย จะเต็มจอหรือไม่หรืออะไรต่างๆนะครับ นะ จะโน้ตจะเพิ่มจะขีดจะไฮไลท์จะจะเขียนรูปวาดรูปเพิ่มเติมนะครับทำได้หมดนะทำได้หมดนะครับ ต้องการดูที่ หมุนเมาส์ซ้ายเมาส์กลางนะเข้าไปดูแล้วคลิกก็ได้ พอออกเสร็จแล้วก็คลิกลงแค่นั้นเองครับนะเพราะวันนี้เราสามารถคลิกได้นะ จะให้เป็นแบบ เป็นแบบสไลด์หรือแบบเป็นพิกอย่างนี้ก็ได้นะให้โชว์นะครับซึ่งซึ่งสามารถซึ่งอันนี้เป็นเป็นในรูปแบบของโปรแกรมนะครับเป็นรูปแบบของโปรแกรม นะค่อยๆอ่านทำความเข้าใจนะครับ นะเป็นรูปแบบของโปรแกรม นะครับผมทำไว้สามรูปแบบเหมาะสำหรับการใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับหรือโน้ตบุ๊กนะครับเพราะว่า ไฟล์ค่อนข้างโต นะทีนี้อีกรูปแบบนี้เป็นรูปแบบที่สามารถดูผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับหรือว่าแท็บเล็ตหรือว่า บนคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับเป็นรูปแบบของ เอช ที เอ็ม แอล รูปแบบรูปแบบนี้ผมทำ มันก็จะคล้ายๆกับรูปแบบโปรแกรมเพียงแต่ว่า ฟังก์ชันการใช้งานอาจจะน้อยลงและความสวยงามอาจจะน้อยลงเพราะ เป็นเรื่องของการจำกัดในเรื่องของ ตัว ตัวสถาปัตยกรรมของของของผู้มือถือเองนะครับรูปแบบแรกนะครับ เป็น เวลาท่านเข้ามานะครับให้ท่านเข้าไปที่โฟลเดอร์ mobile แล้วก็ให้ไปคลิกที่ ตัวนี้ครับ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป เนี่ยก็จะเปิดเข้ามานะครับ เนี่ยอาจจะอาจจะรอเวลานิดนึงนะครับอันนี้รูปแบบแรกก็หลักการใช้เหมือนกับรูปแบบแอปพลิเคชันเมื่อกี้นี้เพียงแต่ว่าความสวยงามอะไรต่างๆถูกจำกัดนะครับนะถูกจำกัด นะ ก็หลักการใช้คล้ายๆกันนะครับ หลักการใช้คล้ายกัน นะ เนี่ย นะ หลักการใช้คล้ายๆกันทั้งหมดนะครับเนี่ย นะครับ นะท่านต้องการซื้อต้องการอะไรคนอะไรทำเหมือนกันหมดครับผมนะครับอันนี้คือ ดูในแท็บเล็ตหรือท่านใช้นิ้ว ลากไปซ้ายขวาซ้ายขวาก็ได้ครับนะครับทีนี้ให้ระมัดนิดนึงนะครับในการใช้หรืออ่านผ่านเบราว์เซอร์ มันจะต้องอาศัยเรื่องของ ตัวตัว Flash Player นะครับในเครื่องของท่านควรจะต้องมีนะครับนะ นะครับ นะ อีกอันนึงที่ผมทำทำให้เห็นสองสองอย่างตามลิงก์ที่ท่านเราดาวน์โหลดไปนะครับ นะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกนะครับ ถ้ามีให้ใส่ password ก็ใส่ไม่มีให้ใส่ก็ไม่ต้องใส่นะครับเนี่ยอันนี้ password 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 ผม บอกบอกไปแล้วอยู่ใน ลิงก์ที่ที่ให้ท่านใช้นะครับให้ท่านดาวน์โหลด นะครับ นี่ ก็เช็คเช่นเดียวเหมือนกับตัวแอปพลิเคชันนะครับเพียงแต่ว่า ความความครบครันในบางเรื่องอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ นะเพราะมันใช้ในมือถือ นะครับ นะครับ นี่นะครับ นี่นะอันนี้ นะเพราะฉะนั้นท่านเห็นว่ามันมีฟังก์ชันบางบางสิ่งบางอย่างไม่ครบเท่ากับ ในกรณีของเป็นแอปพลิเคชันนะครับ อย่างเช่นในส่วนของการเขียนการบันทึกการวาดรูปการไฮไลท์การขีดต่างๆพวกนี้นะครับ นะ นะ เพราะฉะนั้นผมพยายามเขียนว่าท่านค่อยๆใช้ไปนะครับนะครับผมอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างปรับปรุงแก้ไขให้อยู่โดยตลอดครับผมขอบคุณมากครับสวัสดี